คุณมาลิบานเช้าบอกว่า <coughs> เป็นหนี้เพราะไปค้ำให้เขาไม่ได้สร้างหนี้เองถ้าหนี้เราก่อเอง ก็บอกทำใจได้ครับและคนกู้ก็ตายแล้ว ตายหรือไม่ตายเราก็โดนหักใช้หนี้อยู่แล้วในฐานะผู้ค้ำ ผมไม่ได้ว่าอะไรพี่บานมะลิบานเช้านะแต่ว่าการไปค้ำประกันหนี้ มันต้องเข้าใจอยู่แล้วว่าถ้ากรณีที่เลวร้ายมากที่สุดคือกรณีแบบนี้แหละ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปค้ำประกันให้ใครนะครับ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณไม่มีอะไรให้มันยึดคุณค้ำได้เลยผมเองเนี่ยเคยค้ำประกันให้คนอยู่คนนึงน้องผมเนี่ยแหละเป็นทนาย จะซื้อรถคันแรกในชีวิตของมัน <laughs> พี่ค้ำให้หน่อยผมกูจะค้ำได้ไงกูติดแบ็คลิสต์เต็มไปหมด <laughs> แต่นั้นผมหมุน statement ดีถึงผมจะติด blacklist statement หมุนกระฉูดเลย นะมันก็น่าลองดูอ่ะก็มันก็ ให้ผมค้ำเว้ย Toyota Leasing ผมจำได้เลย นะ แต่ผมถึงไอ้นี่มันไปจ่ายไม่ได้อะ ผมไม่มีให้มันยึดอยู่แล้ว <laughs> ผมก็เลยกล้าค้ำ ตอนนี้หลุดไปแล้วเพราะมันจ่ายหมดไปแล้วคุณแอมนอดผมดูจากคลิปก่อนพอดีอยากสอบถามนิดหน่อยนะครับ ทำไมอสังหาในไทยถึงสุขสร้างมาเยอะขนาดนั้นแล้วถ้าปล่อยกู้คนไทยไม่ได้ แล้วเพราะหนี้ครัวเรือนเยอะมากจะไปขายต่างชาติจริงหรือเปล่ามันขายไม่ได้ฮะยังไงก็ขายไม่ได้ฮะต่างชาติมันก็ <coughs> มันซื้อแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ผมได้บอกแล้วว่าอสังหามันใกล้จบแล้ว <laughs> อสังหามันใกล้จบแล้ว มันใกล้ถึงทางตันแล้ว คุณจินดานะฮะแต่วันไหนเครียดฟังคลิปกุดอูก็ดีขึ้นค่ะอ๋อวันนี้มีน้องคนหนึ่ง <coughs> แกฟังช่องผม แล้วแกก็ เสียสตางค์มา 2,000 แล้วก็โทรเข้ามาแล้วก็คุยกัน นะเปิด speaker ระหว่างผมกับน้องแล้วก็คุณแม่เขานะ คุยกันเรียบร้อยแม่บอกสบายใจแล้ว <laughs> ผม เขาเรียกว่าไง ชี้ทางให้แกเห็นแล้วแกเข้าใจแล้วที่ผ่านมาเดินทางผิดตลอด ตอนนี้น่าจะสบายใจแล้วนะเขาพูดเหมือนคุณจินดาแหละฟังแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นไม่เครียดละ คุณมารีบานเช้าอีก 2-3 ปีเกษียณแต่หักลบกลบหนี้แล้วจะเหลือกี่บาททำงานมาทั้งชีวิตจะ early ก็ไม่พอต้องทำงานและทนต่ออาจจะพอให้บรรเทาได้บ้าง นะอย่างที่บอกอย่าไปค้ำประกันให้ใครนะครับคุณเกียรติก้องบอกว่าถ้าเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นแล้วรายได้เท่าเดิมแล้วจะรอดเหรอครับ แล้วอยากจะให้ขึ้นดอกเบี้ยเหรอครับ <laughs> ขึ้นดอกเบี้ยนี่ยิ่งหนักกว่าเดิมนะครับ ไม่ต้องขึ้นครับมันเฟ้อมันก็ต้องทนเฟ้อไปเหมือนคุณ <coughs> ยังไงดีเหมือนคุณนั่งรถเมล์อ่ะ คุณนั่งรถเมล์ เส้นเนี้ย คุณจะรู้ว่าเดี๋ยวผ่านโรงเรียนเนี้ยผ่านโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีเนี่ยสมัยก่อนผม <coughs> เรียนรด.อ่ะ นั่งรถเมล์จากไอ้หน้าสนามไอ้ทบอ่ะ <coughs> เดี๋ยวผ่านโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีเนี่ย นะคนเด็กแม่งขึ้นมาเต็มคันเนี่ยมันก็จะเบียดกันอยู่แค่ประมาณช่วงนึงอ่ะเท่านั้นแหละ นะพอเดี๋ยวมันเลี้ยวซ้ายเข้าพระราม 9 <coughs> เลยแยกฟอร์จูนไปหน่อย นะ <coughs> เดี๋ยวมันก็จะ คนมันก็จะลงกันหมดแล้ว มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละเดี๋ยวเงินเฟ้อมันพีคขึ้นไปสักพักหนึ่งมันก็ร่วง เพราะว่าเงินเฟ้อจริงๆมันต้องเฟ้อจากการบริโภคเยอะๆคำว่าเงินเฟ้อมันต้องเฟ้อจากการบริโภค คือมีฟองสบู่อ่ะเข้าใจป่ะ คือมัน overheat อ่ะ <coughs> ธุรกิจเศรษฐกิจมัน overheat นี่เศรษฐกิจมันไม่ได้ overheat มันเฟ้อเพราะปัจจัยอย่างเงี้ยไอ้ยูเครนลดลบรัสเซียเงี้ยน้ำมันขึ้น แล้วก็ห่วงโซ่ supply chain ต่างๆของจีนมันหยุดผลิตมันนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่เกิดจากการ overheat อ่ะ นั่นแหละ คือมันบอกเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวมึงนั่งรถเมล์ผ่าน ไอ้โรงเรียนสุรศักดิ์เดี๋ยวพอถึงเลยอนุสาวรีย์เลยอะไรไปเดี๋ยวแม่งก็เด็กแม่งก็ลงหมดแล้วเดี๋ยวมันก็โล่งแล้วมึงทนนิดเดียวแค่นั้นแหละ นึกว่าไง แต่ถ้าเกิดคุณดูว่าแม่งไม่มีใครลงแน่เลยจนไปถึงป้ายจนสุดท้ายกูตายแน่เลยเบียดกันกูลงก่อนดีกว่า <coughs> นะนี่คือผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าเดี๋ยวพอมันเลยป้ายนี้ไปเดี๋ยวมันก็ลงกันหมดแล้วคนน่ะ ประมาณนั้นแหละ คุณเจนส่งว่าเพิ่งลองศึกษาเรื่องกู้คอนโดเงินเหลือปิดหนี้มันดีจริงไม่จริงนะเอาแล้วศึกษามาแล้วคุณว่าดีไหมล่ะฮะ <coughs> ผมจะเรียกว่าคนไม่ได้ว่าคุณเจมนะ คนไม่มีตรรกะคิดอะ <laughs> ไม่ได้ว่าคุณนะแต่โดยทั่วไปเนี่ยเอาเป็นว่า <coughs> คอนโดเหลือเงินปิดหนี้มันดีจริงไหมไม่ดีจริงหรอก ดีจริงไหมถ้าเกิดคุณผ่อนได้อะดีจริง ถ้าจะดีจริงนะหนึ่งคุณกู้เงินแล้วมันเหลือแล้วมันเหลือตามที่มันสัญญากับเรานะแล้วคุณปิดหนี้แล้วจบหนี้จริงๆนะ จบหนี้จริงๆนะ แล้วหนี้ที่คุณปิดแล้วปิดจริงๆนะปิดบัตรเครดิตไปเลยนะห้ามใช้นะยกเลิกบัตรนะบัตรกดเงินสดก็ยกเลิกนะ ยกเลิกหมดเลยนะเหลือหนี้อันเดียวคือหนี้คอนโดนะ อันเนี้ยดีแล้วคุณปล่อยคอนโดให้เช่าปล่อยแม่งถูกๆแพงๆก็ว่ากันไปได้แล้วแต่โอกาส ให้ค่าเช่ามันมาช่วยผ่อนคุณแล้วคุณก็ไปผ่อนคอนโดทางเดียว เนี้ยดีอันเนี้ยดี แต่ส่วนใหญ่มันไม่ใช่แบบนั้นไงมันปิดเสร็จแล้วมันไม่ปิดจริงไงบัตรมันก็ไม่ยกเลิก บัตรกดเงินสดมันก็ไม่ยกเลิกเดี๋ยวสักพักมันก็กดไปใช้อีก มันก็เละเหมือนเดิมก็กลายเป็นหนี้คอนโดเข้าไปอีกคุณมะลิบานเช้าแก่เกษียณก็ทำใจ จะอยู่อย่างไรหนอเราลูกเมียไม่มีพี่น้องลูกหลานหรือจะมาดูแลผมเองก็ไม่อยากจะพึ่งใครพยายามจะดูแลตัวเองสุขภาพไปแล้วก็ถึงเวลาก็กั้นใจตายไป <laughs> โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกครับพี่ใจเย็น ฟังพี่แล้วก็เครียดนะอ้าวไม่เป็นไร ก็ค่อยๆหาหนทางฮะค่อยๆหาวิธีการเอาแล้วกัน ผมก็ได้แต่ให้กำลังใจ ไม่รู้จะถือได้รับหรือเปล่านะ นะ ถ้าเป็นแบบ Facebook เขาเรียกกอดกอดนะพี่ <laughs> กอดกอดนะครับพี่มาริบานเช้า เราชอบกันแบบนี้กอดกอดนะกอดกอดนี่คือการให้กำลังใจ คุณ แอนดี้บอกว่า fix mindset เป็นเหตุของปัญหาการเป็นหนี้แบบเรื้อรังเพราะมันอยู่ภายใต้จิตใต้สำนึกโอ้โห ครับผมนี่ไปเรียนที่ไหนมาวะเนี่ยมีโค้ชที่ไหนเรียนมาป่ะ <coughs> ของพี่ คิดว่าจะเป็นยังไงต่อครับหรือบ้านที่ว่างไม่ได้ทำประโยชน์และบ้านที่ยังไม่มีคนมากู้จะมีการบริหารจัดการยังไงต่อครับปัญหานี้ผมว่าจัดการคนไทยจะมีบ้านอยู่หลายครอบครัวเลยนะ <coughs> ไม่รู้ <laughs> คิดไม่ออกไม่คิดอะ ปล่อยรัฐบาลเขาคิดไปเถอะแล้วก็ปล่อย developer มันคิดไปแล้วกันว่ามันสร้างอะไรมาเยอะแยะแล้วมันจะทำยังไงกับมันดี ผมไม่คิดอะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> คุณแอนดี้ว่าถ้าแสดงความจริงใจที่จะใช้หนี้เจ้าหนี้ส่วนมากก็จะลดหย่อนผ่อนผันตามความเป็นไปได้โอเค คุณวรรัตน์ผมหลุดวงจรหนี้มาแล้วเกือบตายตอนนี้ เลยกลัวไม่ยอมเป็นหนี้อะไรเลยครับเป็นโรคกลัวเป็นหนี้ไปเลยก็ดีแล้ว คุณทวีศักดิ์การมีหนี้มากเกินไป มีผลต่อความคิดและจิตใจจริงอย่าประมาทเรื่องนี้ครับจริง ใครที่กู้ได้เยอะๆกำลังมันกับการ ลูกค้าผมหลายๆรายที่ผม <coughs> ทำเรื่องกู้ให้เขาได้ผ่าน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 เอาเนี่ยนะ เขาคึกมากเลยนะบางทีต้องเตือนสติ ใจเย็นๆใจเย็นๆ มีหลายคนน่ะที่จัดทรงให้เรียบร้อยแล้วก็กู้มันน่ะมันมือมันสะใจเลยกู้กัน ไม่เกิน3 ปีมาอีกรอบ <laughs> มาให้แก้หนี้ให้ เราก็แบบเอ้าผมก็บอกคุณแล้วคุณอย่าไปกู้อะไรเยอะมันก็บอกมันลืมตัวพี่มันเนี่ยตอนนั้นน่ะ คุณแม็กซ์โซดาว่าดีครับตอนนี้อายุ35ว่าจะอยู่โสดยาวๆเลือกจะเข้าบ้านยาวๆหรือซื้อดีครับทำงานรัฐวิสาหกิจ <coughs> คือถ้าเกิดเราไม่กะย้ายที่ทำงานนะผมว่าซื้อก็ดีนะ ซื้อก็ดีกว่าเช่าแหละครับ ถ้าอยู่ยาวๆนะครับ ซื้อมันดีกว่าเช่าอยู่แล้วถ้าเราแบบ ไม่ได้กะว่าจะต้องมีกำไรจากการซื้อขายไม่ต้องแบบไปเรียนโค้ชบ้าบออะไรคอแตกนะก็ซื้อบ้านนะมันก็ดีดีอยู่แล้วครับ คุณอ่านว่าอะไรอ่ะ SUJ อ่านชื่อหลังแล้วกันคุณซันนะหายไวๆครับขอบคุณครับ คุณวัฒนพลบอกว่าผมอายุ18ตอนนี้ผมติดหนี้ 8,000 มีทางแก้ไงครับแอดไม่รู้ครับ <laughs> ติดหนี้ใครล่ะฮะไปบอกแม่ดิบอกแม่บอกพ่ออ่ะเดี๋ยวพ่อก็เอาเงินไปเคลียร์ให้เองแหละก็จบแล้วก็ไปเป็นหนี้พ่อแทน เป็นหนี้พ่อกับเป็นหนี้แม่แทน แล้วก็เราได้เงินจากพ่อแม่เดือนเท่าไหร่อะครับแล้วก็หักไปดิเดือนละ200ปีก็ 2,400 แล้ว3ปีก็หมดหนี้กับพ่อแล้ว ยืมพ่อมาจ่ายเขาไป
แอนดี้บอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันอาจดูไม่เห็นอนาคตความมั่งคั่งเพียงแค่ประคับประคองอยู่ให้รอด กับปัจจุบันความสุขก็มากพอแล้วเพียงแค่ไม่มีอดีต คือหนี้ นี่เขาสมบัติสำนวนคุณคณิษฐาบอกว่าคุณอู๋กรณีไฟแนนซ์รถยนต์ในกรณีเราค้าง3เดือนมีหนังสือแจ้งมาให้ชำระยอดทั้งหมดภายใน30วัน ธนาคารจะบอกยกเลิกสัญญาไหมจริงๆมันต้องค้าง4เดือนนะมันถึงจะบอกยกเลิกสัญญาได้นะครับ ต้องค้าง4เดือนขึ้นไปนะครับ ถึงจะบอกยกเลิกสัญญาได้ อันนี้คือเขาก็ทวงหนี้เป็นเรื่องปกติแหละเดี๋ยวมันจะมีหนังสือยกเลิกสัญญามาอีกทีนึงถ้าเกิดเกิน4งวดนะครับคุณโยโย่อันไหนจ่ายไม่ไหวก็ชักดาบถูกต้อง คุณคณิตถามว่าแต่เราชำระบางส่วนแล้ว อย่าไปชำระบางส่วนเลยครับเพราะถ้าเราเคลียร์ไม่หมดอ่ะ <laughs> มันก็ไม่ตัดหนี้อยู่ดีอ่ะ ต้องเคลียร์ให้หมดครับ คุณอาริยาสวัสดีค่ะคุณอู๋ฟังแล้วได้พลังบวกได้สาระมากๆเลยค่ะครับผม จิราดีนะฮะ ใช่ค่ะสมัยก่อนไม่มีใครมาสอนเกี่ยวกับการใช้หนี้แบบสเปะสปะโชคดีที่รอดมาได้แต่มารู้ว่าเสียเปรียบไปเยอะอยากมีความรู้จากฟังคลิปคุณอู๋ขอบคุณนะคะสุขภาพดีๆขอบคุณครับ คุณสมศักดิ์ว่าผมรอเจ้า หนี้สองอะไรมาหักเจ้าแรกหมดแล้วหักเงินเดือนโอ้โห นอนรอเลยเหรอ <laughs> นอนรอรับสภาพเลยใช่ไหม อ่ะสู้ๆครับสู้ๆ ในระหว่างเนี้ยคุณสมศักดิ์ ไอ้เจ้าหนี้รายแรกที่คุณโดนหักเงินเดือนไปอ่ะคุณโดนหักเงินเดือนเดือนเท่าไหร่อ่ะ นะระหว่างที่ไอ้เจ้าที่สองมันจะมาเล่นคุณอ่ะ คุณเอาเงินที่คุณเคยโดนหักอ่ะ สมมติผมไม่รู้คุณเงินเดือนเท่าไหร่สมมติคุณเงินเดือน30,000นะหรือเอาคุณเงินเดือน50,000แล้วกันอ่ะ คุณเงินเดือน 50,000 คุณโดนหัก 30% ของ 50,000 คือ 15,000 ใช่ป่ะ นะพอตอนนี้มันหักคุณจนหนำใจมันหมดหนี้เป็น1ใบละเด็กใบจะมานะคุณเก็บเลยเดือนละ 15,000 ระหว่างที่มันยังไม่มาเก็บก่อนเลยครับ 15,000 อีก 3-4 เดือนคุณก็ได้ 4-5 หมื่นแล้วเกือบครึ่งแสนแล้วนะเดี๋ยวถ้ามันไม่มาสัก 7-8 เดือนคุณเก็บได้เป็นแสนแล้วคุณเอาตรงนั้นไปทุบ haircut เลยครับ เพราะคุณมีภูมิต้านทานอยู่แล้วไงคุณมีภูมิต้านทานตั้งแต่ตอนที่โดนบัตรแรกมันหักแล้วไงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันหมดหักแล้วคุณก็เอามาใช้คุณก็หักตัวเองหักด้วยตัวเองอ่ะหักด้วยตัวเองแล้วแยกเก็บเงินอีกบัญชีนึงอ่ะเอาไว้ haircut มันเลย มีภูมิต้านทานแล้วเนี่ย ลุยเลยหมูว่าถามอีกครับลูกชายส่งงวดรถไม่ไหวแล้วจะปล่อยแล้วแต่เขาไม่มีสมบัติเลยปล่อยให้ไฟแนนซ์ยึด แล้วให้ฟ้องดีไหมครับเหมือนที่คุณอูบอกรีบตายจะได้เกิดใหม่ไม่ไหวก็ไม่ไหวเอาถ้าเขาไม่ไหวผมถามว่าไม่ไหวแล้ว แล้วจะทำไงต่อ <laughs> อ่ะผมถามไม่ไหวทำไงก็ปล่อยไปเอาไปคืนรถซะ แต่เดี๋ยวโดนมันฟ้องอ่ะก็ต้องไปสู้กันที่ศาลน่ะนะครับคุณสมุดหนี้บัตรกี่ปีถึงหมดอายุความ จริงๆมันมีสองส่วนนะฮะอายุความอ่ะ อายุความคืออายุความก่อนฟ้องความหมายคือเจ้าหนี้มีสิทธิ์ฟ้องคุณหลังจาก คุณผิดนัดแล้ว ไม่เกิน2ปี ถ้าคุณเขามาฟ้องคุณเกิน2ปีไปแล้วเขาไม่มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์ฟ้องแต่ถ้าเกิดคุณไม่สู้คุณก็หลุด ถ้าเขามาฟ้องคุณปีที่4ปีที่5หลังจากที่คุณไม่จ่าย แต่คุณไม่สู้อ่ะ <laughs> คุณก็เอ้ยมันฟ้องไม่ได้อายุความขาดไม่ไปศาลศาลก็ตัดสินนะฮะเพราะว่า คือไม่ไปแย้งไงครับคุณไม่ไปแย้งไงแต่ศาลเขารู้ว่าอายุความขาดไม่ขาดเขาไม่รู้หรอกแต่ว่าเรารู้ดิ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอายุความขาดแล้วก็บอกอ้าวผมไม่ได้จ่ายคุณมาตั้ง 5-6 ปีที่แล้ว มันก็บอก มันก็อาจจะเถียงคุณคุณบอกอ้าวคุณเอาหลักฐานให้ผมดูดิว่าผมจ่ายคุณล่าสุดเมื่อไหร่ ถ้ามันมีมาแสดงก็ไปสู้กันในศาล <coughs> นะครับ แล้วก็อายุความอีกอันนึงคืออายุความหลังคำพิพากษานี่10 ปีนะครับ คุณคณิษฐาถ้าในจดหมายแจ้งมาบอกให้ชำระทั้งหมดภายใน30 วันตั้งแต่วันที่รับหนังสือจาก แล้วส่วนที่เหลือสามารถเลื่อนนัดได้ไหมคะถ้าเขามียอดบิลมาให้ชำระบางส่วนก็ต้องคุยเขาครับต้องเจรจาเขาดูครับ ลองเจรจาเขาดูก่อนครับ <coughs> คุณรวยผมเข้าวงการบัตรเครดิตตั้งแต่อายุ23และเพิ่งมาพ้นนรกหนี้บัตรเครดิตและหนี้ทุกตัวเมื่ออายุ49เลยกี่ปีแล้วเนี่ย27ปีอะ ปัจจุบันอายุ55แล้วสบายไม่มีหนี้ทุกอย่างบ้านรถบัตรใช้เงินสดและมีเงินเก็บทุกเดือน 25% รอ60เกษียณโอ้โห สุดยอด <laughs> ยังดีนะครับ มาเก็บเงินกันตอนอีก11ปีสุดท้ายนะ <laughs> ก็ยังดีนะฮะ ดีครับดีคุณยามเย็นเดิม ลมโชยมา ยามเย็นลมโชยมาพาลูกโป่งแกว่ง โอเคอายุ40ต้นมีหนี้2 ล้านอยากวางแผนเกษียณรบกวนแนะนำเริ่มต้นยังไงโอ้ย ผมไม่รู้หรอกครับ <laughs> ถามว่าหนี้อะไรครับถามก่อนหนี้บ้านหรือเปล่า เป็นหนี้บ้านใช่ไหมครับ เป็นหนี้บ้านถ้าอยากจะให้ผมวางแผนให้จริงๆผมถามก่อนเลยว่าเป็นหนี้บ้านหรือเปล่า เป็นหนี้บ้านปุ๊บคือคุณมีหนี้แค่หนี้บ้านหรือเปล่าเงินเดือนคุณเท่าไหร่ เงินเดือนคุณเท่าไหร่ครับ ถามก่อน ถ้าจะให้เริ่มต้นยังไงดีกันเนี่ยถามก่อนเป็นหนี้อะไร2 ล้านมีหนี้อะไรบ้างใน2 ล้านเนี่ยและอายุคุณน่ะเท่าไหร่คุณมีครอบครัวหรือยัง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง คุณตราพงษ์นะสวัสดีครับ อาจารย์บุญ ผมกำลังจะตกงานมีหลายที่ถ้าหาเงินไม่พอจ่ายหนี้แต่ละเดือนจะทำไงดีครับไม่ต้องจ่ายดิครับ <laughs> ก็ไม่ต้องจ่ายแค่นั้นแหละ มันจะทำยังไงล่ะพี่ คุณพับลิกว่าอยากสอบถามครับว่าอสังหาริมทรัพย์ทำไมถึงช่วงนี้เป็นทางตันครับถ้าผมอยากลงทุนอสังหาในช่วงนี้แต่ปล่อยเช่าผมจะเจอความเสี่ยงอะไรบ้างคือตอนนี้มัน คุณอย่าไปมองภาพ developer หรืออะไรต่างๆนานาที่มัน <coughs> ดูดีดูอะไรทั้งหลายอ่ะคือมันถึงทางตันเพราะว่า คือหนึ่งเนี่ยมันไม่รู้จะทำออกมาขายใครแล้วครับ มันไม่รู้จะทำออกมาขายใครแล้ว คือผมขี้เกียจพูดเยอะอะ <laughs> คุณพับลิกลองหาข้อมูลด้านลบของอสังหาดูบ้าง หาข้อมูลด้านลบของอสังหาอ่านเยอะๆนะครับแล้วคุณก็มาเวทกันว่าไอ้ด้านบวกกับด้านลบแล้วคุณต้อง พิจารณาด้วยความเป็นธรรมไม่มีอคตินะอย่าใช้ความ วอนหรือความอยากด้วยการโดนบิวจากโค้ชอสังหาทั้งหลาย นะเลิกตัดตรงนั้นไปก่อนนะแล้วคุณอ่านข้อมูลทั้งสองฝั่ง อย่างผมมีข้อมูลทั้งสองฝั่งผมมีความรู้สึกว่า มันไม่ work แล้วตอนนี้ไม่ work หรอก คุณสมุทรอยากขอคำแนะนำเรื่องบัตรอีกครั้งครับมีหนี้บัตรมา10 ปีแล้วครับจะไปเปิดบัญชีธนาคารชื่อตัวเองได้ไหมนี่มีเงินแล้วครับกลัวโดนอายัด คือเป็นหนี้บัตรมา10 ปีแล้วหมายถึงว่าเป็นหนี้เสียหรือเปล่าล่ะถ้าเป็นหนี้เสียแล้วก็พอถึงเวลาเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์อายัดได้นะครับถ้าโดนฟ้องโดนพิพากษาแล้ว ก็มีบัญชีตัวเองได้แต่อย่าไปใส่เงินเยอะเลยพี่เอาไว้พอใช้จ่ายนะถ้าเงินเยอะๆเอาไปใส่ญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง ภรรยาหรือสามีอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้ชายนะ ดีกว่าครับ เอาไว้หมุนเงินใช้นิดหน่อยพอครับอย่าไม่คุ้มไม่คุ้ม คุณปาทองเหรอบ้านชื่อพ่อแม่ โดนขายทอดตลาดลูกกู้ซื้อได้ไหมโดยการประมูลเครดิตดี ก็ซื้อได้นี่แต่แบงค์จะให้ผ่านเปล่าไม่รู้นะ ครับ แบงค์ให้ผ่านผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าเขาดูหลังโฉนดได้ไง ให้ดูหลังโฉนดได้ว่าเป็นชื่อพ่อแม่ แล้วถ้าเกิดมี เพราะว่าเวลาคุณทำสัญญาซื้อขายคุณต้องมีใบจากกรมบังคับคดีว่าคุณเป็นประมูลซื้อ อันนี้ผมว่า 50-50 ว่าจะผ่าน เพราะว่าเขาจะมองว่าอ้าวแล้วตอนที่ก่อนประมูล ปลาทองบอกว่าระหว่างซื้อทอดตลาดกับซื้อตอนแบงค์ชอบซื้ออันไหนดีกว่าซื้อทอดตลาดดีกว่าสิ ช้อนซื้อแล้วคุณไม่รู้หรอกนะว่าแบงค์มันจะขายคุณเท่าไหร่ มันซื้อไปขายทอดตลาด2 ล้านพอถึงเวลามันขายคุณ3 ล้านคุณไปโวยวายไม่ได้นะเฮ้ยมึงซื้อมาแค่2 ล้านขาย3 ล้านได้ไงวะ ไม่เกี่ยวนะเรื่องของเขาบอกเรื่องกูเปล่า <laughs> มึงอยากได้2 ล้านมึงก็ไม่ซื้อแข่งกูตั้งแต่แรกล่ะ เพราะฉะนั้นไปซื้อแต่ขายทอดเลยแต่ผมว่ามีโอกาสที่คุณจะ ถ้าคุณซื้อจากกรมบังคับคดีอ่ะ โอกาสที่คุณจะกู้ไม่ผ่าน50-50 เพราะว่าบ้านคือลูกหนี้คือพ่อแม่คุณ จริงๆแล้วทำไมไม่ไปคุยกับแบงค์ตั้งแต่ตอนที่มีปัญหาล่ะครับ ถ้าเครดิตดีอ่ะไม่คุยกับแบงค์แต่ตอนที่คุณพ่อคุณแม่มีปัญหากับธนาคารล่ะว่าเนี่ยพ่อแม่ไม่มีความสามารถในการจ่ายหนี้แล้วแต่ตอนนี้ลูกทำงานดี หน้าที่การงานดีตอนนี้ลูกจะมาผ่อนแทนเอา statement เอาสลิปเงินเดือนให้แบงค์ผมว่าแบงค์มันพร้อมที่จะให้ผ่อนเหมือนเดิมแหละ คุณ P&J ว่าหนี้ผม 50,000 ต่อเดือนผมหาเงินได้ 50,000 ต่อเดือน อ๋อนี่ 50,000 ต่อเดือนหาได้ 50,000 ผมค้าขายครับตอนนี้เดือนชนเดือนหนี้ลดแล้วคุณกินยังไงอ่ะ หนี้คุณเดือนละ 50,000 แล้วคุณหาเงินได้เดือนละ 50,000 แล้วคุณพอกินได้ไง หนี้รถ2 คันธนาคารอีก 150,000 ค่าใช้จ่ายในรถ อีกคันหมดสิ้นปีคงจะเบาแต่ก็ลำบากมากมีทางออกไหมครับ อุ้ยมันต้องมานั่งคุยกันนะครับ มันต้องมานั่งคุยกันก่อนอื่นเนี่ยถ้าเกิดคุณเพิ่มรายจ่ายเพิ่มรายได้คุณไม่ได้คุณต้องไปลดรายจ่ายคุณคือลดภาระหนี้คุณนะครับไปไล่ดูครับว่า เจ้าหนี้แต่ละรายเราสามารถเจรจาลดอะไรได้บ้างเปล่าครับ ต้องไปไล่ลดหนี้เอาครับ คุณโยโย่บางบัตรบางเจ้าค้างเป็น10 ปีไม่ฟ้องสักทีนี่รออะไรครับ <laughs> ไม่เขาต้องฟ้องแพ่งก่อนถึงจะฟ้องล้ม ไม่ฟ้องหรอกเขาไม่ฟ้องล้มเพื่ออะไร เขาคงลืมอ่านชื่อไม่ออกถ้าเราโดนฟ้องบัตร แพ่งแต่ไม่มีทรัพย์ให้บังคับคดีดอกเบี้ยยังเดินไหมครับเดินครับดอกเบี้ยเดินไปตลอดอยู่แล้วครับ ดอกเบี้ยเดินตลอดดอกเบี้ยไม่หยุดมีวันหยุดนิ่ง คุณจินดาคุณอู อะไรเนี่ยคุณอูจินมีหนี้ถ้าถูกฟ้องบ้านที่อยู่กู้ร่วมกับพ่อ มีหนี้ ถ้าถูกฟ้องบ้านที่อยู่กู้ร่วมกับพ่อจะถูกยึดไหมโดนฮะโดนมีชื่อกู้ร่วมกับพ่อต้องดูว่าหลังโฉนดเป็นชื่อร่วมกันด้วยใช่ไหม ถ้าหลังโฉนดเป็นชื่อร่วมกันน่ะก็ระวังนะครับ ระวังนะเขามายึดได้นะครับ